ค่ะสวัสดีคุณปิ่นอนงค์ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แจ๊กกะรีน
ลูกเลิกไปไหนคะเนี่ย
อ๋อ ลูกเอาไว้ที่บ้านค่ะ <laughs> ว่าเดี๋ยวคนเข้าใจเข้าใจผิด
ค่ะจบแล้วค่ะแต่วันนี้มาเดินแบบด้วยเป็นไงบ้างคะชุดอันนี้ชุดนอนใช่ไหมคะ
อืม อ่าอันนี้คล้ายๆชุดนอนค่ะ เพราะว่าวันนี้คอนเซปต์ของเราคือเตียงค่ะใช่
อ่า
เรามาขายเตียง
ใช่
ใช่
ได้ขึ้นเตียงกับผู้ชายเยอะมากสามหนุ่มสามหนุ่ม
<laughs> ใช่ ไม่ก็มีมีพี่หลายคนค่ะใช่
อ่า ค่ะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว location หลักของ <laughs> ปิ่นอนงค์คือเตียงใช่ไหมคะคุณใหญ่ คุณแบบคุณชินไหมอะเออ
<laughs> แรงมากเลยอ่ะแรงมากไม่ไม่จริง ๆ เราก็ไม่ได้อยู่บนเตียงตลอด
เรามีป่าด้วย
<laughs> มีป่าด้วย ไม่ใช่ก็ในเรื่องส่วนใหญ่ก็จะทะเลาะกันนะ มีหวานบ้างอะไรบ้าง ใช่
ค่ะมาเจอคุณใหญ่เป็นไงบ้างคะไม่ไม่เจอกันนานเนี่ยเฮียเฮีย
ใช่ พักใช่เฮียก็ดูน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ใช่ดูสดใส
แต่หนวดเขาก็ยังเข้มเหมือนเดิม
อ๋อเขาเขาต้องไว้หนวดค่ะ เพราะว่าเขาเล่นละคร
ค่ะคิดถึงไหมคะเอ่อถ้าถ้าภาษาวัยรุ่นเรียกว่าคู่จิ้นคิดถึงไหมเออ
ใช่ จีน ก็คิดถึงพี่เวย์เหมือนเดิมค่ะ ก็เราก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเสมอมาไม่เคยเปลี่ยนไปใช่
ค่ะคิดถึงรอยจูบใช่ไหมคะ
ไปนู่นเลย
แซวเล่นเป็นสิวอยู่นะ
อะไร
ตัวเองก็เป็นอะไร
ใครพี่แจ๊คเหรอมินไม่เป็นมินไม่เป็นเดี๋ยวมินเพิ่งหายไปใช่นึกว่าเห็นรอย
เออค่ะอาถามถึงละครเรื่องต่อไปนะคะตอนนี้กำลังพัวพันอยู่กับพอสอยู่
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายหยกเลือดมังกรกับพอสลันค่ะ ก็ตอนนี้ก็ก็เราก็เล่นกันเข้าขากันมากขึ้น ใช่ เพราะว่าเราก็สนิทกันมากขึ้นใช่
ค่ะเป็นไงคะร่วมงานกับพอสขี้อำขี้หยอกขี้
คล้ายๆพี่เวียเลย
เขาเคาะกันมาเลยอ๋อ
<laughs> พระเอก พระเอกช่องเจ็ดเป็นอะไร <laughs> ใช่ก็ก็จะแบบว่าขี้เล่นน่ารักแบบเอาใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หวั่นใจว่าจะมีรักโปรโมทอีกสิ
ก็มีแล้ว <laughs> ไม่หวั่นมีแล้วค่ะ ก็ก็พอดก็น่ารักใช่ก็จริง ๆ แล้วเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ประกอบกับมีพี่บอยปกรณ์ก็ยังไม่ไปไหนสักทีเป็นไงบ้างคะอืมค่ะกับพี่บอย
ก็ยัง เหมือนเดิมค่ะพี่บอยก็ยังน่ารักเหมือนเดิมใช่
ทักทายกันบ้างไหมคะ
ทักกันค่ะ ก็มีแบบมีพอดีมีไลน์กันอย่างเงี้ยก็จะมีแบบทักทายกันบ้าง ก็คือเราทั้งคู่ก็ถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยได้คุยกัน แต่ว่าก็ไม่ห่างหายจากกันใช่
มีแคปไหม
ไม่มีแค่ไม่มีแค่
อย่าแซวเล่น ค่ะบางคนแซวว่าเป็นแบบรักต่างค่ายต่างช่อง
ไม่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 คือจริง ๆ เราเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนกัน แล้วก็เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน แล้วก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นค่ะ ความสัมพันธ์ก็ยังเท่าเดิม
ค่ะบางข่าวก็บอกว่าแฟนคลับพี่บอยไม่ปลื้มเราอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่นะคือเขาไม่ได้ขนาดนั้นเขาเขาเหมือนกับว่าห่วงแล้วก็มาแซวขำๆมากกว่า ไม่ไม่ได้แบบซีเรียสมินก็ยังคุยกับพี่บอยขำๆอยู่เลยใช่ค่ะ
ค่ะคิดไหมคะว่าทั้งเวียทั้งบอยพอดก็จะมีหนวดด้วย <laughs> เขาก็มีนะถ้าไม่โกน
ไม่มีโกนโกนโกนใช่อะ
ค่ะผูกพันกับหนุ่มๆหนวดตลอดเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวมั้งก็ไม่ได้เกี่ยวว่าหนวดหรือไม่หนวดเพราะว่าจริงๆแล้วมินก็คุยกับทุกคนเหมือนเพื่อนหมดใช่อะ
บอยเวียพอดอ่ะสามหนุ่มใครสนิทสุดเลยคะ
ถ้าตอนนี้เหรอคะน่าจะเป็นพอสเพราะว่าเพราะว่าอายุเท่ากันแล้วแบบเหมือนแบบเล่นละครด้วยกันอยู่ใช่ตอนนี้เราเจอกันเกือบทุกวันเลย ใช่ <laughs> ไม่ไม่ได้หวานแต่เหมือนเราก็แบบเล่นกันเพราะในกองก็จะมีเอ่อหลายคนใช่ค่ะมันเหมือนเราอายุเท่ากันแล้วเราก็คุยกันเรื่องเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องละครเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเหมือนแบบ
มันวัยใกล้กันนะเนาะ
ไว้ไล่เลี่ยกัน
แงกันไป
งองแงงกันไป
ไม่หวั่นใช่ไหมคะข่าวโปรโมท
ไม่หวานไม่หวานก็กับพอสก็ยังพอสก็ยังน่ารักเหมือนเดิมใช่ก็ไม่ไม่เคยเปลี่ยนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีเสมอมาแต่ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงในอนาคตก็ ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะใช่
คือบอยหลบไปพอดมาก่อนตอนนี้
<laughs> มินไม่ไม่เคยไม่เคยให้ใครมาแข่งขันอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามินก็จริงใจกับทุกคนค่ะแล้วก็รู้สึกว่า เราก็รักทุกคนในแบบเพื่อนแล้วก็จริงใจแค่นั้นเอง
ละครเรื่องต่อไปอย่างบ้านทรายทองนี่โปรเจกต์นี้สรุปว่า
ยังยังไม่มีอะไรคืบหน้านะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีละครเรื่องเรื่องอื่นแบบติดต่อมาแต่ยังไม่เคยได้ยินบ้านทรายทองใช่
อ๋อค่ะบางข่าวก็บอกว่า อ่าน้องมินจะไม่ได้เล่นเป็นพี่รถเมย์มาแทนอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดเลยค่ะมินไม่มีปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วมินก็แล้วแต่ผู้ใหญ่ใช่
ก็เราต้องเจ็ดกี่ปีคะอยู่ยาวไป
ก็ยาวอยู่ค่ะ <laughs> ใช่ก็ไม่เคยคิดจะไปไหนนะช่องเจ็ดก็ให้โอกาสมินมาเสมอก็ไม่เคยคิดจะไปไหนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะอีกข่าวหนึ่งข่าวดีไม่รู้พูดได้ไหมคะพี่ชาย
อ๋อได้
ที่เห็นหล่อๆอยู่ตอนนี้
ใช่ก็ตอนนี้พี่ชายมินก็กำลังจะแต่งงานแล้วค่ะ
สละโสดแล้ว
สละโสดเรียบร้อยแล้วก็โต้ข่าวที่ว่าจะเข้าวงการเนอะใช่
โจทำไมล่ะคะ
ไม่เพราะว่ามีข่าวว่าพี่ชายจะเข้าวงการ
พี่แม็ก
ใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าเพราะว่าก็ออกมาโต้เลยว่าจะแต่งงานเดือนหน้าแล้วค่ะใช่
ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
<laughs> ร้องไห้เหรอ
พี่แม็กหล่อเนาะ
โอ้ใช่ก็นี่รู้จักกับพี่แม็กซ์อยู่แล้วป่ะคะ
ใช่
ใช่ก็
แต่งที่
แต่งที่ขอนแก่นค่ะใช่ก็ก็ถ้าใครว่างก็เชิญไปงานแล้วกันนะคะใช่
ก็ต้องไปแน่นอนเนาะ
ไปแน่นอนค่ะถ้าไปก็อาจจะโดนตัดออกจากกองมรดกได้
ฝากถึงแฟนละครแฟนคลับน้องมินก็รักเลยละครแล้วนับวันยิ่งเยอะมากขึ้นด้วย
ค่ะก็ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจมินมาตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเรียนนะคะก็มินก็พยายามจะเล่นละครแล้วก็ทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดค่ะยังไงก็ฝากละครเรื่องหยกเลือดมังกรด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ